งานดีจัดๆ <laughs> คุณผู้ชมดูสิฮะว่ามัน random อะไรมานะ โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมผมอยากบอกคุณผู้ชมว่าเราเนี่ยปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนะครับเราจะลงคลิปแบบรัวๆอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งที่ช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไป random block นะฮะภายในบล็อกแรกกันนั่นเองอ๋อ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราเจอแร่อะไรที่มันหายากๆนะฮะคุณผู้ชมของที่มัน random ออกมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะพรีเมียมมากๆเลยนั่นเองมันจะเป็นไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับซึ่งตอนนี้นะฮะภายในตัวผมเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับอย่างแรกเลยคือเราต้องทำการหาอุปกรณ์ก่อนละกันนะฮะเหมือนกับว่าแถวนี้จะมีถ้ำอยู่นะฮะคุณผู้ชมใช่หรือเปล่าโอ้โห มีจริงๆด้วยคุณผู้ชมไม่ใช่ถ้ำธรรมดานะฮะแต่ว่ามาเป็นหลุมกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมอุปกรณ์เบื้องต้นอันแรกสุดเลยนะฮะสำหรับอุปกรณ์หลายๆ อย่างที่อยู่ภายในเกม Minecraft นะฮะนั่นคืออุปกรณ์ไม้กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไป craft ในส่วนของเจ้าตัว pickaxe ไม้กันเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวกันนะถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการเอ่อเริ่ม craft เลยละกันนะฮะคุณผู้ชมนี่โอเคแล้วก็เอา stick มาด้วยนะฮะคุณผู้ชมผมคิดว่าผม craft ขวานก่อนดีไหมฮะคุณผู้ชมว่าตอนนี้น่ะผมอยากได้ไม้มากๆเลยนะฮะเรียกง่ายว่าเราจะไม่ขึ้นมาอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมเราจะลงไปแล้วเราก็จะไม่ขึ้นมาเลยนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับผมขอทำการตัดต้นไม้ไปแบบเยอะๆอะไรประมาณนี้ละกันนะฮะคุณผู้ชมเอาสักประมาณเออสิบบล็อกละกันนะฮะคุณผู้ชมผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่กำลังโอเคมากๆเลยซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็ได้บล็อกเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอ่าอันนี้เราก็ทำการเก็บไปนะฮะสวัสดีเจ้าหมูนี่เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะนี่เนี่ย <laughs> เกิดอาการ delay นะฮะอันนี้ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะฮะว่ามันจะทำการ random สำหรับบล็อกแรกเท่านั้นนะฮะบล็อกอื่นๆเนี่ยจะไม่มีการ random ออกมาเลยนั่นเองนะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมแถวนี้มีน้ำไหมเฮ้ยมีน้ำอยู่คุณผู้ชมแถวนี้มีน้ำอยู่โอ้โห ลงไปลึกมากคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะลงไปแถวๆนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเอ้ยตรงนี้แม่งเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยหนึ่งสองสามไปแล้วครับคุณผู้ชมบุ๊บอ่า จี จี easy ไปนะครับเดี๋ยวผมวางโต๊ะ craft ไว้ตรงนี้นะฮะอย่างแรกเลยคือเราต้องมีในส่วนเจ้าตัว pickaxe กันนั่นเองนะฮะเราก็ไม่รอดพ้นจากเจ้าตัว pickaxe ไม้กันอยู่แล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้บอกนะฮะคุณผู้ชมว่ามันจะทำการ random ทั้งหมดเลยหรือเปล่าก็คือหมายถึงพวกแร่อย่างเช่น coal อะไรประมาณนี้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องลองมาสุ่มดูกันนะฮะคุณผู้ชมว่าจะมีการ random ออกมาด้วยหรือเปล่านั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำการเก็บในส่วนของหินสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับแอ่งน้ำมันจะค่อนข้างจะไหลเยอะมากๆเลยนะครับโอ้โหเอาเรื่องชิบเป๋งเลยคุณผู้ชมโอเคแถวนี้เหมือนกับว่าจะมี coal อยู่ด้านหลังนะฮะคุณผู้ชมไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมว่า coal ตรงนี้เนี่ยมันจะมีการ random ขึ้นมาหรือเปล่านั่นเองนะครับอ่าเอาหินไปเพิ่มสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคสองบล็อกนะฮะคุณผู้ชมโอเคเอายังคุณผู้ชมหนึ่งสองสามอ่าขุดไปแล้วคุณผู้ชมว้า ว โอ้ my god โคตรเยอะคุณผู้ชมโอ้โห นี่คือหนึ่งบล็อกก็นะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราสุ่มเพิ่มนะฮะโบะไปดู โอ้ my god โอ้เราเจอ diamond ด้วยคุณผู้ชมโอ้โห ผมบอกได้คำเดียวนะผมว่าเป็นลิสต์แบบว่าโคตรดีนะฮะงานดีจัดๆโอ้ คุณผู้ชมดูสิฮะว่ามัน random อะไรมานะฮะมันมีทั้งชุดเกราะมีทั้ง diamond คือแบบมันมีของลงมนด้วยอ่ะคุณผู้ชมมันเป็นอะไรแบบว่าแปลกแหวกแนวมากๆเลยนะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมอันนี้เราจะทำการโยนทิ้งไป โคตรแจ๋วคุณผู้ชมโอเคโอเคอันนี้โยนทิ้งไปโอ้โหแร่โคตรเยอะคุณผู้ชมเรียกง่ายว่าผมสามารถทำการ craft เป็นในส่วนเจ้าตัวบล็อกได้เลยนะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวลอง craft ดูนะฮะนี่ได้มาเจ็ดนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหนี่เราขุดแค่นี้เนี่ยนี่แค่ soft ๆเนี่ยคุณผู้ชมยังไม่ได้แบบเอาจริงอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้เป็นเศษอ่ะเศษ craft ไปนะฮะได้มาเจ็ดนะฮะได้มาแปดอุ้ยไม่ได้บอกคุณผู้ชมมันต้องเป็นเก้าใช่ไหมแล้วเราลองมาเก็บตรงนี้ดู โคตรเยอะคุณผู้ชมโอเคอ่าดูซิโอ้โห emerald ก็มีว่ะคุณผู้ชมอะไรที่เราสามารถทำการ craft เป็นบล็อกได้นะผมก็จะทำการ craft ไปทั้งหมดเลยละกันนะฮะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวกัน <laughs> อันนี้ craft ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม <laughs> What the fuck เออนี่โยนทิ้งไปโยนทิ้งไปนะฮะโอเคนี้เราทำการ craft มานะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าภายในคลิปนี้นะฮะเราจะได้บล็อกแรกเนี่ยมาทั้งหมดกี่บล็อกกันนั่นเองอันนี้ชุดเกราะนะฮะอันนี้ก็ชุดเกราะอุ้ยแต่ว่าอันนี้มันโอ้ย protect ระดับสามว่ะคุณผู้ชมเราเอานี้ไปละกันนะฮะเดี๋ยวเราทำการโยนทิ้งไปนะฮะโอ้ของโคตรขยะเลยคุณผู้ชมอ่าแล้วมีอะไรอีกบ้างนะฮะอันนี้โยนทิ้งไปนะครับเราได้เสร็จมาเพิ่มเติมอีกแล้วฮะคุณผู้ชมโอเคทำการ craft ไปนะฮะนี่ก็ทำการ craft ไปนะฮะอ่ามีเศษทองด้วยนะฮะทำการ craft ไปว้าวโคตรแจ๋วคุณผู้ชม <laughs> แต่ว่าตอนนี้ผมบอกได้คำเดียวเลยผมว่าเราเจอของที่มันค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายไก่กองมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมทำการโยนทิ้งก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมอันนี้เอาไปนะฮะมี เอ็กซ์ พี ด้วยคุณผู้ชมเอ้ยปั๊มแบบรวมๆนะฮะนี่แค่โคเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมผมไม่อยากนึกเลยว่าถ้าเกิดเราไปเจออย่างอื่นล่ะอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นเจอแบบ diamond อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าเราก็สามารถทำการ craft diamond ได้อ๋อแต่ว่านี้เป็น diamond block นะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดสมมติเราเจอแร่ diamond เนี่ยผมคิดว่าอาจจะ lucky มากกว่านี้ก็เป็นไปได้นั่นเองไอ้แต่พวกนี้เราจะเหลือไว้ไหมเหลือไว้ก็ได้นะฮะคุณผู้ชมอันนี้โยนทิ้งไปโยนทิ้งไปโยนทิ้งไปนะฮะมีแต่พวกขยะอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็อันนี้เราเก็บไว้นะฮะคุณผู้ชมทำการ craft เป็นหนึ่งตัว pickaxe diamond กันนั่นเองนะครับว้าวโคตรเท่นะฮะโอเคเอ่ออันนี้ด้วยนะฮะอันนี้เก็บไว้เก็บไว้โอเคฮะคุณผู้ชมไหนดูซิว่าตรงนี้หมดหรือยังมันยังไม่หมดเลยนะคุณผู้ชมเรียกง่ายว่ามันมีแบบเยอะมากๆเลยนะฮะ <laughs> ผมเจอ pickaxe ที่ผมต้องการแล้วว่ะคุณผู้ชมโอเค อันนี้โยนทิ้งไปโยนทิ้งไปโยนทิ้งโอ้โห อันนี้ protect ระดับสามใช่ไหมคุณผู้ชมอันนี้เป็น protect ระดับสี่ป่ะคุณผู้ชมใช่ไหมสี่หรือห้าไม่ใช่สี่ถ้าเกิดห้ามันต้องเป็นตัว V นะฮะน่าจะเป็นสี่นะฮะคุณผู้ชมผมคิดว่าในรูปแบบนั้นนะฮะซึ่งถือว่าเป็นที่ว่าแข็งแกร่งมากๆเลยนะฮะอันนี้ก็มีการ protect นะฮะคุณผู้ชมโอ้โห โอ้ my god เอาจริงแล้วผมเลือกไม่ถูกเลยนะฮะคุณผู้ชมว่าเราจะใส่อันไหนดีอะไรประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมว่ามันมีเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ถือว่าเป็นออเดอร์ออเดอร์ไปก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้โยนทิ้งไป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 นะครับซึ่งอันนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของ coal กันนั่นเองนะฮะซึ่ง coal ผมคิดว่าผู้ชมได้เห็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่ามัน random ได้ดีมากขนาดไหนนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูตรงอื่นกันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมด้วยความที่ว่าเรารวยแร่มากจนเกินไปนะฮะคุณผู้ชมทำให้ทางที่ผมกำลังจะต่อไปนะตอนนี้นะฮะมันกลายเป็นทางทองนั่นเอง <laughs> โคตรรวยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดเป็นในส่วนเจ้าตัว coal เนี่ยเราจะได้ random ออกมาในรูปแบบไหนกันบ้างนะฮะอ่าหนึ่งสองสามโบ๊ะไปหนึ่งทีว้าวดูเหมือนกับว่าจะได้รองเท้านะฮะคุณผู้ชมโอเค อันนี้สองอันนี้อันไหนดีกว่ากันผมก็ไม่รู้นะฮะโยนทิ้งแม่ง <laughs> โอเคแล้วก็อันนี้ได้มาแปดนะฮะคุณผู้ชมอู้ได้มาแปดนะฮะแล้วก็มีเกาะนะฮะไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้โยนทิ้งไปนะครับโอ้เราได้เหล็กมาอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการขุดแล้วกันนะถ้าเกิดเราขุดตรงนี้ผมต้องตกแน่ๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะให้พื้นเราเนี่ยมันกลายเป็นพื้นเงินละกันเนาะก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าพื้นที่เราเหยียบอยู่นะตอนนี้ก็เป็นพื้นเงินแล้วนั่นเองนะครับไหนดูซิคุณผู้ชมอันนี้ก็เกาะนะฮะอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยแล้วผมเอามาใส่ได้ไงวะอันนี้โยนทิ้งไปโยนทิ้งไปโยนทิ้งไปนะฮะโอ้โห ให้ตายเลยครับคุณผู้ชม damage แปดจุดห้า นะฮะอันนี้ damage เจ็ดนะฮะโคตรกากเลยคุณผู้ชมโอเคโยนทิ้งไปโยนทิ้งไปนะฮะทำไมมัน <laughs> มันเยอะเกินไปอะคุณผู้ชมผมเลือกไม่ถูกแล้วว่าตอนนี้ผมจะเอาอะไรนะฮะอันนี้มีดาบด้วยนะฮะอันนี้ก็ทำการโยนทิ้งไปนะครับคุณผู้ชมคิดว่าด้านล่างถ้าเกิดเราเจอแร่อื่นที่มันดีมากกว่านี้น่ะคุณผู้ชมคิดว่าการ random มันเนี่ยมันจะดีมากยิ่งขึ้นไหมฮะผมคิดว่ามันอาจจะดีมากยิ่งขึ้นก็เป็นไปได้นะฮะตอนนี้เราเจอแค่สองแร่หลักๆนะฮะคุณผู้ชมเรายังไม่เจออย่างอื่นอย่างเช่นทองนะฮะหรือว่าจะเป็น lapis อะไรประมาณนี้คือเรายังไม่เจอเลยนั่นเองนะครับโอ้สวัสดี skeleton <laughs> รู้สึกว่า skeleton เขาน่าจะร้อนแรงมากๆเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ skeleton ได้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่าถ้าเกิดเราลงไปด้านล่างใช่ไหมคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราจะลองสุ่มลงไปดูด้านล่างกันดูนะฮะคุณผู้ชมว่าด้านล่างจะมีอะไรกันบ้างนะครับสวัสดีครับโอ้โห มีแต่เศษขยะที่เราโยนทิ้งลงมานะฮะจริงๆแล้วมันก็ไม่ขยะนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่ามันขยะสำหรับตัวผมมากๆเลยแล้วงี้ถ้าเกิดสมมติว่าผมอยากได้ช็อตปกตินี่ผมจะทำยังไงวะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> ทุบมานี่คือแบบว่าโอ้โห มีแต่แร่ <laughs> เอฟเฟกต์แม่งโคตรดีคุณผู้ชมเอฟเฟกต์มันโคตรดีนะฮะโอเคเก็บมาก่อนนะฮะแล้วผมอยากได้แร่ผมอยากทำยังไงวะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> ผมอยากได้ coal อะฮะคุณผู้ชมตอนนี้ในตัวเราไม่มี coal เลยนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราเจอในส่วนของทองไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะขอพื้นที่ตรงนี้แล้วกันละกันนะอ่าเดี๋ยวผมจะทำการ craft โต๊ะ craft สักหน่อยหนึ่งละกันนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้น่ะผมอยากทำการ craft อะไรหลายๆอย่างเลยนั่นเองอ่าอย่างแรกเลยคือเราอยากทำการ craft บล็อกนะฮะคุณผู้ชมจะได้ประหยัดพื้นที่นะครับอันนี้ก็ประหยัดพื้นที่นะครับอันนี้ก็ประหยัดพื้นที่ไปด้วยนะฮะคุณผู้ชมโอ้เป็นอะไรที่ดีนะฮะโยนทิ้งโยนทิ้งนะฮะอันนี้ก็เป็นเศษทองนะฮะทำการ craft ไปนะครับแล้วก็ทำการ craft ไปนะฮะทำไมได้มาน้อยจังวะ <laughs> โอเคโยนทิ้งไปฮะคุณผู้ชมอะไรที่มันไม่สำคัญสำหรับเราเราจะทำการโยนทิ้งทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็ทำการวางไป นะฮะโอเคแล้วก็ craft มาโบ๊ะโบ๊ะนะฮะแล้วก็นี้ก็ทำการ craft ไปนะฮะ what the fuck โคตรเยอะคุณผู้ชมโอเคอืมอันนี้นะฮะวางไปโอเค แล้วก็อันนี้เก็บไว้เอ้าอันนี้ได้เก้านะคุณผู้ชมโอเค เดี๋ยวโยนทิ้งไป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 โอเคฮะคุณผู้ชมเรียกง่ายว่าตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเรารวยแร่มากๆเลยเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าถ้าเกิดเป็นทองในรูปแบบนี้นะฮะเราจะสุ่มได้อะไรมากันนั่นเองแต่ว่าตอนนี้น่ะผมมีปัญหาหนึ่งอย่างแล้วฮะคุณผู้ชมคือเราอยากได้โคนะฮะเรายังไม่ได้โคเลยนะตอนนี้นะครับว้าวโคตรแจ๋วเหมือนกับว่าจะมีขวด อี เอ็กซ์ พี เยอะๆเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็นี่แน่ โคตรแจ๋วคุณผู้ชมโอ้โหเรียกง่ายว่ามันเรืองแสงในรูปแบบนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมเวลาที่มันอยู่ในที่มืดนั่นเองนะครับเราไม่ได้จริงๆนะเนี่ยคุณผู้ชม what the fuck มันไม่ได้จริงๆนะเนี่ยคุณผู้ชมผมอยากได้โคมากๆเลยอะมันเป็นของโคตร basic basic แต่ผมไม่ได้เลยอะคุณผู้ชมโคตรแย่อะโอเคฮะคุณผู้ชมอันนี้เอ่อโยนทิ้งไปนะฮะก็ผมมันรวยนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ก็ทำการเอ่อโยนทิ้งไปนะฮะโยนทิ้งโยนทิ้งนะครับอันนี้ก็ทำการ craft มานะฮะโอเคแล้วก็โยนทิ้งไปนะครับโอ้โห รู้สึกว่าเศษ iron เนี่ยมันน่าจะเยอะมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเยอะมากกว่าที่ผมคิดเลยด้วยซ้ำนะฮะได้มาตั้งสิบสี่นะคุณผู้ชมโอเคทำการ craft ไปนะฮะอันนี้โยนทิ้งไปเราได้ อี เอ็กซ์ พี มาเพิ่มฮะคุณผู้ชมปั๊มไปฮะคุณผู้ชมเราเผื่อจะทำการตีบวกของได้นะฮะซึ่งตอนนี้ในตัวผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะตีบวกอะไรกันนั่นเองแล้วก็อันนี้เป็นเจ็ดอ่ะทิ้งทิ้งนะฮะทิ้ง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  <laughs> ของทิ้งโคตรเยอะโอเคเราเจอเหล็กเพิ่มนะฮะโอเคครับไปนะครับโคตรเยอะอ่ะคุณผู้ชมโอ้โห ให้ตายเถอะซาร่าอะไรมันจะเยอะมากมายขนาดนี้นะฮะซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราได้ทั้งเหล็ก emerald นะฮะ lapis นะฮะแล้วก็ทองแล้วก็ diamond แล้วนั่นเองนะฮะแต่หนึ่งสิ่งที่เรายังไม่ได้คือ redstone นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมคิดว่าถ้าเกิดเราขุดลงไปลึกๆแบบดิ่งๆเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าเราจะเจอไหมเดี๋ยวเรามาลองขุดดูนะฮะไม่แน่ด้านล่างนี้เราจะเจอแบบพวกแบบ redstone อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะฮะหวังว่าเราจะเจอนะฮะคุณผู้ชมแต่ผมคิดว่าเรื่องทรงนั้นอาจจะไม่เจอก็เป็นไปได้นะฮะผมคิดว่าเราขึ้นไปสุ่มด้านบนน่ะมันยังมีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะเจอซะมากกว่านั่นเองนะครับเจอไหมอ่ะคุณผู้ชมมีไหมมีไหมสักหน่อยก็ยังดีมีไหมฮัลโหลฮัลโหล น่าจะไม่มีว่ะคุณผู้ชมเลือกทรงแล้วนะฮะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำการเอ่อ move กลับกันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ไปอยู่ด้านบนผมคิดว่าเราน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วนั่นเองนะครับโอเคฮะคุณผู้ชมไหนลองสำรวจแถวๆนี้ดูซิว่าแถวนี้น่ะมันมีอะไรเพิ่มเติมกันอีกบ้างนะฮะสวัสดี Enderman นายไม่อยากสู้กับเราหรอกเพราะถ้าเกิดนายสู้กับเราเนี่ยเราบอกได้คำเดียวเลยว่านายต้องตายแน่ๆเลยนะฮะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะแถวนี้มีไหมเอ่ยแถวนี้เหมือนกับว่าน่าจะไม่มีแล้วนะฮะคุณผู้ชมดูแบบโล่งๆโอ้ shit ใครตีเราคุณผู้ชมใครยิงเราโอ้ shit ใครยิงเรานี่เน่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 นี่นี่เน่นี่เน่นี่เน่ <laughs> ผมหาไม่เจอจริงๆนะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้นะฮะดูจากทรงแล้วผมคิดว่าเราอาจจะเจอออเดอร์ออเดอร์ประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะฮะคุณผู้ชมทำไมทางมันวิบัติในรูปแบบนี้วะนี่เดี๋ยวกันนะโอ้ยบวกบอกบวกบอกบวกบอกฮะนี่เน่นี่เน่ ตีทีนี่คือแบบเราไกลมากๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมตีทีนี่คือแบบมันกระเด็นไปหวันเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่แน่ไหนลองดูด้านนี้สิคุณผู้ชมว่าด้านนี้เนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะฮะโอเคโอเคแล้วก็นี่ตรงนี้หน่อยแถวนี้ผมคิดว่ามันก็น่าจะไม่มีนะฮะคุณผู้ชมคือเรามองไม่เห็นอะไรเลยจริงๆนะคุณผู้ชมเพราะเราเนี่ยขุดโคออกมาเราก็ไม่ได้ในส่วนของโคด้วยนั่นเองนะฮะมันทำการ random ทั้งหมดเลยนะครับโอเคคุณผู้ชมก็คร่าวๆก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมสำหรับภายในคลิปนี้ เพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะผมก็อย่าลืมไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย